เพราะฉะนั้นวะญะอัลนาละฮุมอัลเลาะห์ตะอาลานับนิอฺมัตสามอย่างอัลเลาะห์ตะอาลานับนิอฺมัตสามอย่างวะญะอัลนาละฮุมซัมอัน และเราทำให้พวกเขามี มีหูการได้ยินนิอฺมัตของการได้ยิน ได้ฟังได้ใช้หูในการฟังคำตักเตือน คำโอวาทคำเรียกร้องของบรรดานบี พวกอาดได้ยินไหม ที่นบีฮูดมาเรียกร้อง ได้ยิน อัลเลาะห์ตะอาลาให้พวกเขาได้ยิน วะอับซาระและทำให้พวกเขาได้ดู ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอัฟอิดะห์และทำให้มีหัวใจสามารถคิดได้มีสติปัญญาคิดได้ นิอฺมัตสามอย่างนี้ถูกพูดถึงในอายัดนี้ เพราะว่า สามอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนเป็ดเป็นอะไรถ้าไม่มีสามอย่างนี้บางที มนุษย์ อาจจะเอามาอ้างได้ว่าเฮ้ยไม่เคยได้ยิน หรือไม่เคยเห็น หรือคิดไม่ออก เข้าใจไหม และถ้าเอาไปอ้างอย่างนี้กับอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เหมือนกับ อัลลอฮ์ตะอาลาจะลงโทษทำไมอ่ะคนที่ไม่เคยได้ยิน คนหูหนวกคนตาบอดคนที่เป็นบ้าเนี่ย อัลลอฮ์ตะอาลาจะเอาโทษได้ยังไง เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาต้องพูดถึงนิอฺมัตนี้พวกอาดมีนะ หูก็ได้ยินตาก็มองเห็นหัวใจก็มีสติปัญญาก็มี แต่ว่าสุดท้ายทั้งหูทั้งตาทั้งหัวใจไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่ฟังคำตักเตือนของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่เห็น ความมหัศจรรย์หรือสัญญาณต่างๆที่พระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาส่งมาและไม่ยอมคิด นั่นแหละที่พระองค์บอกว่าฟะมาอัฆนัตอันฮุม ฟะมาอัฆนาอันฮุมซัมอุฮุม วะลาอับซารุฮุม วะลาอัฟอิดะตุฮุมมินชัย สิ่งที่เป็นหูของพวกเขา ตาของพวกเขา หัวใจของพวกเขา ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยแม้แต่ข้อเดียว ไม่มีอะไรเลยไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรเลย ทั้งๆที่สามอย่างนี้ถ้าพวกเขาใช้ได้อย่างถูกต้อง มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ของการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน